สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แนนพามาที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่าเฮือนน้ำอุดรนะคะ ใครอยู่อุดรแวะมาได้นะคะแนนมารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่าที่จริงอ่ะตรงเนี้ยค่ะ บางทีเขาก็จะทำเป็นดอกไม้นะคะนู่นนู่นให้ทุกคนดูตรงนู้นค่ะ อันนี้บางทีเขาก็จะทำเป็นอ่าดอกไม้แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเป็นข้าวหรือว่าเป็นดอกไม้นะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นหญ้ามั้งเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ เป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะคะ ใครที่อยู่อุดรมาถ่ายรูปนะคะ สวยมาก เดี๋ยวแนนจะพาทุกคนเดินเป็นแคชวอล์กเราเลยแล้วกันนะอุ้ยอันนี้ต้นกล้วยไม่ใช่ตกใจอะไรนะ หัวปลีค่ะอันนี้ นายไม่เคยกินหรอกแต่ว่ายายที่บ้านชอบกินบอกอร่อยมาก นี่นะคะ วันนี้ก็วันที่สามสิบแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้วนะคะอ่า วันนี้เนี่ยยังไม่ทานข้าวเลยนะคะเดี๋ยวพาทุกคนมาค่ะเขาก็จะมีมุมถ่ายรูปให้นะคะ แล้วก็วันนี้อากาศเย็นสบายด้วยนะคะ มีลมเนี่ยค่ะ นั่งนะคะเก๋ๆอันนี้ก็จะเป็นโซนในร้าน ถ้าในร้านจะมีแอร์นะคะ เผื่อแบบใครไม่ชอบร้อนๆเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบเดินแคชวอล์กของเรานะคะ แล้วก็มาเหมือนเดิมนะคะเซต outfit วันนี้นะคะ เป็นชุดคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ เพิ่งมาเลยนะ ตัวนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีดำนะคะ มีดำแล้วก็เทานะคะ ผ้าเนี้ยใส่สบายมากนะคะ ใส่ได้ทั้งวันใส่ไปฟิตเนสนะคะ ใส่ไป ว่ายน้ำก็ได้นะคะ ใส่ไปปั่นจักรยานคือได้หมดเลยโอ้อากาศดีงามมาก ทุกคน สวยอ่ะ ชอบชอบ นี่นะ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่จอดรถก็เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่ นี่ อุ้ยเขาปลูกผักด้วยนะ มีผักนะคะ ปลูกเอง คือนันมารอบก่อนนะมันจะเป็นดอกไม้ขึ้นเต็มแบบสวยมากๆ ร่มอากาศเย็นสบายมาก เออ อันนี้เป็นกางเกงเลกกิ้งของเราเหมือนกันนะคะ นี่สามารถดึงขึ้นเอวสูงก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีที่สอดนิ้วมือเห็นนะ เออ ชอบชอบ เราเดินเหมือนแคทวอล์กเราแบบนี้ก็ได้นะ เห็นไหม นี่หรือจะหยุดถ่ายรูปเอ๊ะเอ๊ะ อ่าเห็นนะ โอ้ยนี่ต้นไม้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ <laughs> คืออะไรอ่ะ เอาไว้ถ่ายรูปแบบนี้หรอ หรือยังไง หรอใช่ไหม เราต้องได้สักรูปแล้วนะ ตรงเนี้ย ได้ไหมได้เนาะ ก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นมุมถ่ายรูป เออโอเคเดี๋ยวเรากลับมานะคะเดี๋ยวเราเดินก่อนชิบ ตรงนี้มันจะแดดแล้วค่ะแต่เมื่อกี้อะเย็นไม่ค่อยมีแดด นี่ ใครอยากจะโอ้โห นั่งจิบกาแฟนะคะแบบนี้ อุ้ยได้รอด ชอบชอบนี่ เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วหนึ่งค่ะอะไรแบบนี้อุ้ยนี่ไงดอกกุหลาบนะคะกำลังปลูกเลยสวย ต้องรอสักนิดนะคะขึ้นจะสวยมากๆตอนเย็นเขาน่าจะมีไฟด้วยนะเนี่ย แล้วก็จะมีมุมนี้นะคะสำหรับถ่ายรูป นี่ แบบอืม อืม นี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยพาเดินอ้อมมารอบๆนะคะ ก็จะมีมุมนี้ โอ้ยตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ ใครที่แบบใส่ชุดเดรสหวานๆก็ได้นะคะแต่เรามาในลุคสปอร์ตแล้วก็ไม่เป็นไร ตรงนี้เย็นสบายมากเลยเนาะ เย็นเย็นเย็น นี่เฮือนน้ำคาเฟ่นะ โอ้โห อันนี้เหมือนตอนที่เนนอยู่บ้านเลยอะที่ว่ามันเป็นงานบุญอะไรแบบนี้ค่ะที่บ้านอะเคยช่วยยายทำอยู่ นี่นี่เขาก็มี prop นะคะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาเราถ่ายกับชุดเดรสมันอาจจะไม่เหมาะกับชุดออกกำลังกายเราเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ได้อยู่ นี่ชิงช้า ไม่ไม่เล่นละไม่เล่นละ <laughs> นี่อ่ะ เดี๋ยวเราตรงนี้เย็นดีมากเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่เดินตามเนนมาเลยนะ แล้วก็จะมีมุมนี้นะคะ มุมนี้สำหรับแบบเก้าอี้ ถ้าลงไปเนี่ยจะ <laughs> นี่ทุกคนคงฮา โอ้ยอันนี้มันติดเสื้อ ขนเต็มเลยอ่ะ อืม Good morning อะไรแบบนี้นะคะ สมมุติว่ามาตอนเช้า อันนี้มันติดเสื้อแนนไม่รู้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง นี่นะคะ โอ้ตรงนั้นก็มีนะ โอ้ตรงนี้ก็น่ารักไปอีกนั่งนั่งได้ ส่วนตอนนี้ก็นอนได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นอนหลับไปเลยค่ะ หลับเลย <laughs> ตื่นที่นึงคือกลับบ้าน นะคะมุมเยอะนะเมื่อก่อนนั้นมาไม่เยอะเท่านี้เอาจริงๆนะถ้าใครใส่ชุดเดรสอะไรแบบตรงนี้จะเหมาะ เหมาะเลย เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารที่หลังตรงนี้ก็จะมีเปลอีกอันหนึ่งนะคะเห็นไหมข้างบนอ่ามีเปลอันหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นถ่ายทุกคนดูหน่อย นู้นนะคะแล้วก็จะมีชิงช้าเยอะมากมุมเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อนอีก อ่า ตรงนี้นะคะที่เป็นจุด แบบว่าแนนชอบเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกนะคะแบบอากาศเย็นสบายนะคะ คือเหมาะเลย นี่ อันนี้ก็สวยนะเอาจริงๆอันนี้ก็ได้อยู่ นี่นะ รอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า หรือว่าถ้าใครอยากจะนั่งแบบ โต๊ะนะคะ แต่ว่าเนี่ยต้องนั่งตอนเย็นเพราะมันไม่มีหลังคานะคะมันจะร้อน อืม นี่ค่ะ ลมเย็นมากเห็นไหม เออ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแบบเป็นสีเขียวๆแต่นี่คือน้ำจริงๆ อันนี้คือจริงๆ เห็นไหมมันจะเป็นสีนี้ค่ะ ก็จะคนละสีกัน นี่น่าจะเป็นธรรมชาติที่สุดละ แล้วเขาก็จะมีพัดลมให้นะคะตรงนี้ ถ้าอยากนั่งข้างล่างตรงนี้เย็นดีมากเลยอะนะคะ นี่แล้วก็จะ มีอยู่ประมาณ สองที่นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในร้านนะคะ นี่ โอ้ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูป แต่ว่าชอบต้นไม้นี้มากเลยสวย อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวแนนจะไปทานข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ บ๊ายบาย